กินอะไรแก้เจ็บคอหายไวไม่ต้องพึ่งยา วันนี้เรามีสิ่งพิเศษรอคุณอยู่ เคยสงสัยบ้างไหมว่าคุณสามารถกินอะไรแก้เจ็บคอ บรรเทาอาการเจ็บคอได้ โดยไม่ต้องพึ่งยา ผมจะบอกคุณทั้งหมดในวิดีโอนี้ครับ ดูให้จบ เพราะผมมีผลไม้ฉ่ำๆ 8 ชนิด ที่รับประกันว่าคุณจะรู้สึกดีขึ้นในเวลาอันรวดเร็ว มาดำดิ่งกับผู้เข้าแข่งขันคนแรกของเรา มะนาวผู้ยิ่งใหญ่ คุณรู้ไหมว่ามะนาวสามารถเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณได้ อุดมไปด้วยวิตามินซีและกรดซิตริก เป็นแหล่งพลังงานในการบรรเทาอาการเจ็บคอ และถ้าคุณผสมกับน้ำผึ้ง ผลลัพธ์ที่ได้จะยิ่งมหัศจรรย์มากยิ่งขึ้น แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ต่อไปเรามีฮีโร่ตัวจริงในแผนกวิตามินซี นั่นก็คือมะขามป้อม สิ่งมหัศจรรย์เล็กๆ นี้ไม่เพียงช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอเท่านั้น แต่ยังช่วยแก้อาการไอและเสมหะอีกด้วย แค่หยิบมะขามป้อมมาจิ้มเกลือเล็กน้อย แล้วอมไว้สักพัก เท่านี้ก็จะรู้สึกชุ่มคอขึ้นได้ คอของคุณจะขอบคุณคุณอย่างแน่นอนครับ เอาละ มาพูดเรื่องมะขามกันเถอะ มะขามมีวิตามินซีสูงช่วยให้ชุ่มคอ ไม่ว่าคุณกินเนื้อฝักแก่ของมะขามเปรี้ยวจิ้มเกลือ หรือถ้าหาฝักสดไม่ได้ ก็ใช้มะขามเปียกแทนก็ได้ นี่คืออาวุธลับของคุณในการต่อสู้กับอาการเจ็บคอ คุณจะรู้สึกชุ่มคอมากขึ้น ส้มซึ่งเป็นผลไม้แบบคลาสสิกที่อุดมไปด้วยวิตามินซี ก็ช่วยได้เช่นกัน โดยจะกินส้มบ่อยๆ หรือจะนำส้มสามผลขนาดย่อมมาคั้นเอาแต่น้ำ เติมเกลือปรุงรสเล็กน้อยให้พออร่อยแล้วจิบแก้เจ็บคอ แล้วดูว่าอาการเจ็บคอหายไป มันไม่ใช่แค่นี้ แต่มันยังอร่อยอีกด้วย เอาละครับ มาดูความแปลกใหม่กับเสาวรสกันเถอะ ผลไม้รสเปรี้ยวนี้ช่วยกระตุ้นการผลิตน้ำลาย ทำให้ลำคอของคุณรู้สึกชุ่มชื้นมากขึ้น นอกจากนี้ปริมาณวิตามินซียังช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ และขจัดเสมหะที่น่ารำคาญอีกด้วย สำหรับอาการเจ็บคอที่น่ารำคาญแบบมีเสมหะ ต้องเจอมะดัน เพราะมะดันอัดแน่นไปด้วยวิตามินซีสูง สามารถช่วยแก้เจ็บคอ แก้ไอ ขับเสมหะได้ตามธรรมชาติ ถ้าไม่ชอบกินเปรี้ยวก็นำจิ้มเกลือ หรือคุณชอบรสชาติที่เข้มข้นมากไหม ลองกะปิหวานดูสิ ยังไงก็อร่อยหายห่วง มาต่อที่สับปะรด ไม่ใช่แค่วิตามินซีเท่านั้น สับปะรดมีเอนไซม์ที่ช่วยลดการอักเสบและฆ่าเชื้อแบคทีเรียในลำคอ ดังนั้น หากคุณกำลังเผชิญกับอาการเจ็บคอ ลองกินสับปะรดช่วยแก้เจ็บคอ ลดอาการไอ และขับเสมหะดูสิครับ เคยได้ยินเรื่องน้ำลูกสำรองกันไหม นอกจากชื่อเสียงในการช่วยลดน้ำหนักแล้ว ยังมีสรรพคุณบรรเทาอาการเจ็บคออีกด้วย สูตรดั้งเดิมแนะนำให้ต้มลูกสำรอง 10 ถึง 20 ผล กับชะเอมจีนเพื่อให้ได้สารละลายเข้มข้น จิบแก้เจ็บคอและแก้ไอบ่อยๆ คุณก็ได้รู้จักผลไม้ที่น่าทึ่ง 8 ชนิดที่ไม่เพียงช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ แต่ยังช่วยเสริมสุขภาพโดยรวมของคุณด้วยวิตามินซีและสารอาหารอื่นๆ ในผลไม้เหล่านี้ช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของคุณได้ดีเยี่ยม และตอนนี้อย่าลืมกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้กับเพื่อนๆ ของคุณ และถ้าคุณมีวิธีแก้เจ็บคออื่นๆ ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะทุกคน